วันนี้พวกเราจะมาตะลุยกินที่ตลาดจงลี่ Night Market กันค่ะ เข้าไปดูกันเลย
它主要的是
ทุกคนวันนี้เรามากินอันนี้อีกแล้ว หอมกลิ่นของขิงนะคะทุกคน 15 ลูก 100 อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวไปกินร้านอื่นต่อนะคะ มาร้านที่2นะคะ อันนี้จะเป็นอาหารโปรดของนายเอินนะคะ ไส้กรอกชุบแป้งทอดแล้วก็ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนี่แหละ เลือกได้นะคะ เดี๋ยวชิมดู ซอส ร้านนี้อร่อยอยู่ อร่อยไม่หวานแบบจัด ออริจิทอดนะคะ อ๋อ ร้อนๆ คลิปหน้าคิดก่อนว่าจะไปตะลุยกินที่ตลาด night market ที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย